สวัสดีครับผม สวัสดี FC นะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชม ก็ สำหรับวิดีโอนี้ก็จะ มาทดสอบ การฟันนะครับผมสำหรับ หัวตัดโบราณ หัวตัดโบราณครับผมตัวนี้จะอยู่ที่16 นิ้ว2 เล่มนะครับผมของคุณอัดนะครับผม ของคุณอัดมาดูใกล้ๆหน่อย มองเห็นไหมไกลขนาดนี้นะ <laughs> เป็นของคุณอัดนะครับผมทั้ง2 เล่มเลยสำหรับ หัวตัดตัวนี้จะเป็น ฝุ่นของท่อนะครับที่เราตัดทำฝักนะครับผม เช็ดออกได้ นะฮะ นี่จะเป็นหัวตัดโบราณนะครับผมขัดครึ่งใบ16 นิ้วทั้ง2 เล่มนะครับผม เป็นของคุณอัดนะครับผมสั่งไว้ ก็น่าจะได้ส่งไวๆนี้นะครับผมไวๆนี้แหละ ก็จะมาทดสอบการฟันให้ดูคร่าวๆนะครับผมสำหรับมีด หัวตัดโบราณนะครับผมว่าการใช้งานมันจะ ดีหรือไม่ดียังไงนะครับผมไปชมกันเลยครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ก็อาจจะฟัน อันนี้น่าจะเป็นไม้มะขาม ไม้มะขามนะครับผม ไม้หมดแล้ว <laughs> มาเอาเลยเนาะเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม ก็เป็นมันก็กินไม้ได้ดีนะครับผมสำหรับ หัวตัด ก็เป็นมีด คมตรงนะครับผมก็ เป็นแอนนิดๆนะครับผมโค้งนิดๆนะครับผมก็เหมาะ สำหรับการฟันการใช้งานแบบฟันไม้ฟันอะไรนะครับผม ดูเล่มสอง ดูการกินไม้นะครับว่าดีไหม ประมาณนี้ไม้ไผ่ไม่เอาเอาไหม จัดไปไม้ไผ่มา การถักๆให้ดูเนาะ ประมาณนี้นะผม ไผ่ตรงไหนก่อนนะครับผมตัวนี้เป็นไม้มะขามนะครับผม ไม้มะขามสด เป็นไม้ไผ่ ก็จะประมาณนี้ คมก็เป็นคมโบราณนะผมเป็นมีดคมโบราณ หัวตัดคมโบราณธรรมดานะผมเป็นมีดใช้งานนะผม มีดใช้งาน ก็เป็นการรีวิวการใช้งานแบบพื้นฐานสำหรับหัวตัดโบราณนะผมของคุณอัดนะผม เดี๋ยวจัดส่ง เราจะส่งต่อไปครับผม นะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะผมไม่ทำให้มันยาวเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาเจอกับมีดทรงต่อไปเล่มต่อไปนะผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ